Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันเสาร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะ ซึ่งผมก็ยังจัดช่อง Nopadol's Story นี่แหละแล้วจัดมาเป็นร้อยตอนแล้วนะ ก็คิดว่ายังคงเป็นประโยชน์อยู่ก็ยังจัดอยู่นะครับ เป็นเป็นรายการที่สนับสนุนให้คนได้ลุกขึ้นมาหารายได้เพิ่มเติมกันในในวันหยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ แน่นอนเราคงต้องพักผ่อนด้วยแหละ แต่ว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบแล้วมีรายได้เข้ามาด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ ถือเป็นการพักผ่อนอยู่กับครอบครัว แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ วันนี้ยังคงต่อกับหนังสือที่ชื่อว่าเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งคนเขียนก็คือพี่เอ่อจะเรียกว่าโค้ชหนุ่มนะครับ คุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ มาดูต่อกันเลยนะครับก็บอกว่าพ่อสอนลูกรวยตัวจริงอ่าบทนี้นะครับเขาเขาเขียนอย่างนี้เขาบอกว่าการกู้เงินที่นำมาใช้ในสิ่งที่ไม่ทำรายได้นั้นไม่ดี อันนี้เป็นข้อสำคัญ เพราะว่าถ้ากู้เงินและทำให้มีรายได้ ก็เท่ากับจะใช้หนี้ได้ ไม่ต้องติดหนี้ ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องเสียเกียรติ คือพูดง่ายๆว่า กู้มาซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆที่ไม่จำเป็นเนี่ย คือมันไม่ใช่หนี้ที่ดี ในแง่ที่ว่าเราก็คงต้องต้องจ่ายออกไปเรื่อยๆนะมันมันมันไม่มีรายได้เข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดกู้เอาไปลงทุนวงเล็บที่เราคิดแล้วดีแล้วนะครับ ก็น่าจะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายไอ้โทษทีมีรายได้เข้ามา แล้วไปคืนเงินกู้ได้นะครับ สุดท้ายเราก็จะตั้งตัวได้ ส่วนตัวกับ Weekend Entrepreneur ถึงแม้ว่าการกู้เงินเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ว่าผมอยากให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะ ยกเว้นว่ามันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงมากนักนะครับ ก็ก็อยากจะกู้ก็กู้ได้ แต่ว่าส่วนตัวอยากจะให้ลงทุนทำในสิ่งที่ ที่ไม่ต้องใช้เงินมากนักนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ผมนะ แต่สำหรับสำหรับเอ่อจะเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าดูดูหนี้ดีๆหนี้มีทั้งหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีนะครับหนี้ไม่ดีก็คือหนี้ที่กู้มาใช้ฟุ่มเฟือยบางคนบอกก็ผมต้องมีบ้านอยู่ ก็ถ้าจำเป็นต้องมีก็ก็มีไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าถ้าเราแบบไปใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือยจนเกินไป มีรถอยู่แล้วไปซื้ออีกคันนึงเพราะว่าชอบอย่างเงี้ยก็จะติดหนี้โดยไม่จำเป็นนะครับ ก็เป็นจริงๆมันเป็นธีมของหนังสือพ่อรวยสอนลูกอะครับ ที่ทุกคนหรือส่วนใหญ่ก็รู้จักนะครับ ก็ทำอะไรก็ให้มันให้มันพอกับสถานะของเราแล้วกันนะ ถัดไปครับเป็นบทที่ชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านจากงานประจำนะครับ หกสิบปีแรกอย่าก่อหนี้เริ่มต้นสร้างทรัพย์สินและออมให้หนัก จริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงนะถ้าคุณคุณเริ่มเริ่มก่อหนี้เนี่ยนะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อหนี้ที่มันแบบ เกินความจำเป็นเราไปเยอะๆอ่ะไปซื้อกระเป๋าแพงๆซื้อรถแพงๆอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เงินเก็บไม่พอหรอกเพราะว่าแค่ค่าผ่อนค่าดอกเบี้ยก็ก็ก็กินเวลากินเงินเก็บไปหมดละ เพราะนั้นเนี่ย เขาถึงบอกให้สิบปีแรกเนี่ยสร้างรายได้ก่อนนะครับสะสมและออมให้เยอะเท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้โดยเฉพาะสิบปีแรกเรายังไม่มีภาระมากนักนะ เรายังไม่มีลูกยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีอะไรที่ต้องรับแบกภาระมากเนี่ยเต็มที่เลยอย่าเอาชีวิตไปพัวพันกับหนี้จนศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุนให้มากแล้วค่อยๆทยอยลงทุนตามความรู้ที่มี อย่างผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยผมเห็นหลายคนที่ feedback เข้ามาเนี่ยก็เป็นพวกจบใหม่ก็มีนะบางคนก็แบบเพิ่งเริ่มทำงานก็ก็ก็ดีนะครับเพราะว่าการที่เรามาทำอะไรวันหยุดนะเรายังมีแรงอยู่ด้วยนะเวลาเราก็ยังมีพอพอมีอยู่นะครับผมไม่ได้บอกห้ามห้าม ห้ามคบเพื่อนเลยมาทำเรื่องเงินอย่างเดียวไม่ใช่นะ คือพักผ่อนได้คบเพื่อนได้แต่ว่าให้เวลากับกับการทำรายได้แหล่งที่สองแหล่งที่สามนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมากนักเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อ่าบทนี้ชื่อ Happy Money นะครับ โค้ชหนุ่มเขียนบอกว่าเงินคือพลังงานแห่งความสุขมันจะอยู่กับคนที่มีความสุขและรู้จักที่จะแบ่งปันเพื่อแผ่ความสุขให้กับคนอื่นเท่านั้น จริงๆหนังสือ Happy Money เนี่ยเป็นหนังสือที่โค้ชหนุ่มเขียนไว้ในเล่มนี้พอผมอ่านเล่มนี้ผมไปอ่านต่อเลยไปไปเอาหนังสือเล่มนั้นมาอ่านจริงๆไม่หนาเลยนะ อีบุ๊กมีนะครับสามสิบสี่หน้าเองนะเขาเขาบอกว่าให้เราให้ให้เงินคนอื่น ไม่ต้องให้เยอะหรอกให้เอาแบงค์เล็กที่สุดที่เรามีอยู่อ่ะคือแบงค์ยี่สิบเนี้ยลองให้แบบแบบสุ่มให้เลยนะคือเขาอย่างในหนังสือเล่มนั้นไหนๆพูดละพูดพูดต่อก็ได้คือหนังสือเล่มนั้นนี่เขาบอกว่าเขาไปวางในที่ที่แบบ คิดว่าคนจะเห็นนะแล้วก็แล้วก็คนก็จะหยิบไปได้อะแต่แต่เราต้องไม่เห็นนะว่าใครหยิบไปนะครับก็บอกลองทำดูดิ สักเดือนนึงเดี๋ยวเห็นผลเดี๋ยวเราจะเจอรายได้โดยที่เราได้มาอย่างไม่คาดฝัน ฟังดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะแต่ว่า ผมว่าในมุมในมุมมุมนึงนะคือการให้เนี่ยมันทำให้จิตใจเราสบายใจอะทำให้เรามีความสุขอะแล้วอย่างที่โค้ชหนุ่มบอกว่า เงินมันคือพลังงานแห่งความสุขมันจะอยู่กับคนที่มีความสุขเพราะนั้นถ้าเรามีเริ่มมีความสุขแล้วเนี่ยเดี๋ยวเงินมันจะวิ่งเข้ามา หน้าตาเรายิ้มแย้มแจ่มใส ลูกค้าก็อยากจะมาพูดคุยกับเราอารมณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มันคือ give and take นะนะครับ giving and receiving นะยิ่งยิ่งได้ก็ยิ่งยิ่งยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะครับ เอ่อ Weekend Entrepreneur เนี่ยในมุมนึงนะคือผมก็ไม่ได้บอกให้ทำแจกอย่างเดียวนะแต่ว่าในช่วงแรกๆถ้าเรายังไม่มีลูกค้าเนี่ยผมว่าการทำแล้วก็ให้เพื่อนๆลองชิมสมมุติเป็นอาหารนะหรือไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะทำเพื่อเราเราทำเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมแค่มีความสุขเนี่ยก็มีโอกาสดึงดูดเงินเข้ามาแล้วแหละ แต่พอเราทำแล้วเราลองลองเอาไปให้คนอื่นบ้างเราไปนู่นนี่บ้านนั่นบ้างอย่าไปเข้มหรือเคี่ยวกับเรื่องเงินว่าเอ้ยฉันให้แล้วทำไมเธอไม่ซื้อฉันเพิ่มอะไรเงี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นเยอะจนเกินไปนะ ผมว่าเดี๋ยวเงินมันจะวิ่งเข้ามาหาเรามากขึ้นเรื่อยๆนะลองทดลองดูก็ได้ไม่ต้องเชื่อผมนะ อ่ามาดูถัดไปครับเขาเรียกว่าพลังงานศักนะพลังงานศักกับพลังงานจนเคยเรียนตั้งแต่เด็กๆไหมฮะ อันนี้เขาหมายถึงพลังงานศักยภาพครับ เปลี่ยนความเชื่อเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนชีวิตไปสู่ความร่ำรวยเมื่อนั้น คืออย่างแรกที่เราต้องมีคือเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเรากำลังทำ Weekend Entrepreneur นะผมต่อยอดให้เป็น Weekend Entrepreneur นะครับหนังสือเขาไม่ได้พูดถึง Weekend Entrepreneur เลยนะแต่ว่าลิงก์ให้นะเพราะรายการมันเป็น Weekend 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 Entrepreneur อ่ะพูดติดอีกนะครับ เชื่อมั่นในตัวเองเดี๋ยวเราจะทำได้เองครับทำได้ดีไม่ดีไม่เป็นไรเชื่อมั่นไว้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าเย่อหยิ่งหรือมีอีโก้นะบางคนไปแยกแยะไม่ถูกว่าอาจารย์นพดลก็บอกให้เชื่อใครแนะนำฉันไม่สนฉันจะเชื่อตัวเองอย่างเดียวฟังได้ครับ แต่ต้องเชื่อว่าเราทำได้ก่อนนะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยคนอย่างฉันทำไม่ได้หรอกถ้าคิดแบบนั้นเราจะไม่ได้ทำเลย ใหม่ๆแน่นอนไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเก่งตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่ๆอาจจะต้อง ใช้ใช้เวลานิดนึงพัฒนาฝีมือแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้เก็บเงินสะสมทำ มีหลักพันเดี๋ยวก็หลักหมื่นก็มานะมีหลักหมื่นหลักแสนก็มามีหลักแสนหลักล้านก็มามันจะค่อยๆขยับไปแต่อย่าไปเร่งเวลามันมากนะครับ อ่าเปลี่ยนความเชื่อเมื่อไหร่ชีวิตก็สู่ความร่ำรวยนะครับ อีกบทครับชื่อว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะเขาบอกละครก็คือละครนะมันสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่จะว่าไปถ้าใส่อะไรที่เป็นประโยชน์ลงไปบ้างผมว่าน่าจะดี คือโค้ชหนุ่มพูดถึงเรื่องของ ละครไทยอ่ะคือหลายๆอันนะพูดถึงเรื่องของละครที่มันมีการแบบพระเอกโดนยึดทรัพย์โดนอะไรซึ่งเขาบอกมันไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนแบบนั้นซะจริงๆนะบางทียึดทรัพย์เนี่ยมาแบบโหนักเลงมายึดเลยแบบมันไม่ใช่แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็คงมีบ้างอ่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือการชิงดีชิงเด่นทางธุรกิจพินัยกรรมมันไม่ได้เป็นเหมือนกับละครแล้วบางทีคนเราดูละครแล้วก็อาจจะเลยไปว่าเออชีวิตจริงเป็นแบบนั้นแบบนี้ข้อนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Weekend Entrepreneur มากนะครับแต่ว่าเห็นมีอยู่ในหนังสือก็ก็เล่าให้ฟังนะครับ เรื่องนี้ครับเขาบอกหลับที่ไม่อยากตื่นบอกจนแค่ไหนก็ต้องเหลือเงินให้ตัวเอง คือโค้ชหนุ่มเนี่ยเป็นคนที่เคยจนมาก่อนนะพูดแบบนี้ติดหนี้ติดอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าพอตอนหลังรู้ว่าเฮ้ย เราเราอาจจะมีหนี้มีอะไรแต่ว่าลองแอบเก็บแอบหักเงินสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองบ้างนะครับ อันที่เหลือต้องรีบใช้หนี้อ่ะใช่นะครับแต่ว่าเก็บไว้ตัวเองแล้วเราจะมีจิตใจที่มัน รู้สึกดีขึ้นมาเพราะอย่างน้อยๆเราก็มีเงินเก็บอะถึงแม้ว่าเรายังมีหนี้เยอะมากอะลองทำดูกันกันดูนะผมเชื่อว่าเอางี้คนที่เป็น Weekend Entrepreneur หลายคนอาจจะติดหนี้อยู่นะกำลังกลุ้มใจเรื่องสถานะทางการเงินของตัวเองอยู่ลองลองลองคิดแบบนี้ดูก็ได้ครับลองแบ่งเงินไว้กับตัวเองบ้างนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะ อ่านี่ครับการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในโลกอ่าบางคนบอกอยากรู้นะคริปโตคุ้มค่าไหมหุ้นคุ้มค่าไหมเขาบอกงี้ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนได้สูงสุดแต่มันคือการลงทุนที่ทำให้คุณนอนหลับฝันดี ผมว่านะ แล้วทุกคนก็คงเดาได้ลงทุนแบบไหนหรือเปล่าลงทุนในตัวเองครับ ลงทุนในตัวเองคือการหมั่นหาความรู้เข้าเข้าหาตัวเองผมเชื่อเลยนะคนที่ฟัง Nopadol's Story ต้องเป็นคนที่เป็นแบบนั้นแน่นอนไม่งั้นเนี่ยท่านไม่ใช้เวลามานั่งฟังผมพูดหรอกนะครับแต่ว่าที่ท่านฟังผมเนี่ยเพราะท่านเชื่อว่าเออผมรีวิวหนังสือได้เออเรื่องที่ผมพูดมันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะท่านก็สละเวลาอันมีค่ามากๆของท่านเนี่ยมาฟังผม นอกจากเรื่องเรื่องเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะการลงทุนด้วยตัวเองมันมีลงทุนเรื่องสุขภาพ วันนี้ หาเวลาไปออกกำลังกายมั่งคนเป็น Weekend Entrepreneur เนี่ยนะเสาร์ต้องทำงานแล้วด้วยต้องมาทำวันจันทร์ถึงศุกร์ทำงานอยู่แล้วงานประจำวันเสาร์มาทำ Weekend Entrepreneur วันอาทิตย์เว้นไว้สักวันไหมไปวิ่งไหม หรือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นเสาร์หรืออาทิตย์นะตอนเย็นของทุกวันพอจะปลีกเวลาลงทุนในสุขภาพตัวเองไหม เวลาเราบอกไม่มีเวลาไม่มีเวลานะเดี๋ยวสุดท้ายนะ มันจะมีจนได้อะเพราะว่าพอมันไม่สบายนะมันมันใช้เวลามากกว่าตอนที่เราจะแบ่งเวลามาวิ่งอีก แล้วบางทีเนี่ยจ่ายเงินจ่ายทองมหาศาลนะไอ้ไอ้ ค่ารักษาพยาบาลเราเนี่ยไอ้ที่เก็บมาสิบปีอาจจะหมดภายในปีเดียวเลยก็ได้นะถ้าเราไม่ลงทุนในสุขภาพอ่ะ อันที่สองลงทุนในความคิดและจิตวิญญาณครับ ก็คือความรู้สึกการแบ่งปันต่างๆนะครับการมีโอกาสได้พูดคุยกับคนดีๆหาหนังสือดีๆมาอ่านพวกนี้คือการลงทุนทางด้านความคิดและจิตวิญญาณเนี่ย อันที่สามคือการลงทุนด้านการเรียนรู้ อย่างมาฟังพอดแคสต์อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ มันมันเข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่บางคนมาบอกผมนะบอกอาจารย์รู้ไหมคำพูดอาจารย์คำนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยนะมันทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นผมผมดีใจมากเลยนะแต่จริงๆผมไม่อยาก take credit หรอกผมว่าคนฟังนั่นแหละที่จะได้เครดิตเพราะว่าท่านน่ะสละเวลามาฟังผมเอง ผมก็พูดในสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่า ใครจะเอาไปใช้แบบไหนต่อใช่ไหมแต่ว่าท่านน่ะเอา มาฟังนะแล้วก็เอาไปใช้ต่อเนี่ย นั้นแทนที่เป็น high risk high return นะโค้ชหนุ่มใช้คำว่า high understanding high return ยิ่งคุณรู้จักและเข้าใจในสิ่งที่คุณลงทุนมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีโอกาสสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้มากเท่านั้น นั้นวันนี้เราเริ่มลงทุนกับตัวเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองออกมาชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันทำให้เรานอนหลับฝันดีนะสรุปนะเมื่อกี้สุขภาพนะครับจิตวิญญาณการเรียนรู้นะครับ สุขภาพก็ออกกำลังกายนะครับความคิดจิตวิญญาณอ่านหนังสือพูดคุยกับคนต่างๆนะครับ เติมเต็มทำให้ตัวเองมีความสุขรู้จักแบ่งปันแล้วก็เรียนรู้นะครับ อ่ะคราวนี้มาดูคณิตศาสตร์ความสำเร็จอีกบทนึงฮะ เขาบอกความสำเร็จไม่มีสูตรลัด และไม่มีใครจะได้มันมาโดยง่าย นะครับ คือ คือเคยเห็นเขาเรียกว่า hockey stick curve ไหม คือใหม่ๆอ่ะเราจะแบบทำไปแล้วไม่เห็นผลเลยไม่เห็นความสำเร็จเลยทำไปแล้วก็ไม่เห็นเลย แต่สักพักหนึ่งถ้าเราทำไม่หยุดนะแล้วเรารู้จักเรียนรู้มันไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะพุ่งขึ้นมาแบบ exponential เลยครับมันเหมือนกับ พอตอนแรกมันราบเรียบไปหมดเลยแล้วอยู่ดีๆมันปี๊ดมันพุ่งฟูดขึ้นมาเลยฮะ ทำเลยครับเชื่อผมนะครับ แต่เราต้อง พัฒนาปรับปรุงตัวเองนะไม่ใช่ทำแบบทื่อๆใครทำอะไรฉันก็ทำมาเป็นสิบปีแล้วอาจารย์ไม่เห็นดีเลยเพราะว่าเราทำแบบเดิมๆไงเราไม่ได้พัฒนาปรับปรุงตัวเองนะครับ เขาบอกว่าการลงมือทำแบบชาญฉลาดหนักหน่วงและต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จไม่มีสูตรลัดและไม่มีใครได้มันมาโดยง่ายมันต้องอุทิศต้องแลกเพื่อให้ได้มาทั้ง สิ้นนะครับ Weekend Entrepreneur อย่าไปทำแค่ สอง สัปดาห์ไม่เห็นรวยเลยเลิกดีกว่าอย่างนี้ต้องเลิกอยู่แล้วล่ะ เพราะผมไม่เคยเห็นใครทำอะไร สอง สัปดาห์แล้วรวยเลยนะนะครับยกเว้นว่ามันจะมี exceptional case จริงๆก็เอาเป็นว่านั่นคือข้อยกเว้น อ่ะอีกบทครับแผนการที่ไม่มีใครมองเห็น เขาบอกอย่าไปสนใจคนที่ตีมูลค่าความคิดเราแค่เปลือก จงมุ่งมั่นอุตสาหะและทำในสิ่งที่ตัวเองคิดฝันและเชื่อตามแผนการที่กำหนดไว้อย่างมีวินัย คนหนุ่มเขาก็เล่าว่าเขามีคนเป็นลูกศิษย์นะที่แบบว่าสุดท้ายเนี่ยเขาทำไม่ย่อท้อเนี่ยนะ เขาเขาทำจนสำเร็จอะ บอกวิสัยทัศน์เป้าหมายแผนการและความมุ่งมั่นเนี่ยจะทำให้เราต่อยอดไปได้ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันง่ายๆเลยครับคนทำ Weekend Entrepreneur ก็อยู่ในกฎเนี้ย ถ้าเราทำแล้วเราเรียนรู้เรามุ่งมั่นเราทำต่อเนื่องเดี๋ยวมันต้องไปถึงความสำเร็จจนได้นะครับ ถัดไปครับวิธีเปลี่ยนงานให้กลายเป็นทรัพย์สิน อยากมีอิสรภาพต้องรู้วิธีเปลี่ยน Active Income ให้เป็น Passive Income นะ ต่างกันตรงไหน Active คือต้องเอาแรงเราไปแลก Passive คือนั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงิน เฮ้ยมีด้วยเหรอมีนะครับ คนทำ Weekend Entrepreneur ช่วงแรกๆก็ต้องเป็น Active แหละเราต้องทำเองหมดเลย แต่ก็ต้องเหนื่อยนะแต่ว่าถ้ามันทำในสิ่งที่เรารักบางทีมันก็ไม่เหนื่อยหรอกมันก็สนุกนะครับแล้วแถมได้เงินด้วย แต่วันหนึ่งอ่ะเราเราไม่ได้อยากแค่ว่าได้เงินแค่นี้เราอยากที่จะเงินต่อเงินใช่ไหมเราอยากที่จะแบบเออเราพักบ้างพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างแล้วเงินก็ยังเข้าทำไง ข้อที่หนึ่งทำงานครั้งเดียวใช้ซ้ำได้มากกว่าหนึ่งครั้ง ทำได้ด้วยเหรอ เอาง่ายๆนะผมยกตัวอย่างสองอันที่ผมทำอยู่หนังสือผมเขียนครั้งเดียวนะแต่ขายได้เรื่อยๆเลย ปัจจุบันเนี่ยหนังสือเนี่ยที่อยู่ในกับสำนักพิมพ์เอายกตัวอย่างเล่มล่าสุด Lost Skill เนี่ยมันก็ยังขายอยู่สิ่งที่ผมได้คืออะไรก็ค่าลิขสิทธิ์ในการขายนะถ้าเขามีการพิมพ์เพิ่มผมก็ได้เงินเพิ่มก็ก็ตราบใดที่หนังสือมันยังอยู่ในตลาดตราบใดที่มีคนอ่านแล้วรู้สึกว่ามันดีผมลงทุนครั้งเดียวคือเขียนให้มันดีๆนะครับหลังจากนั้นก็มีคนบอกต่อซึ่งต้องขอบคุณ ต้องเรียกว่า คนฟัง Nopadol's Story ด้วยนะ ที่ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อช่วยเขียนรีวิวอู้ทำสารพัดเลยนะ ขอบคุณสื่อหลาย ๆ สื่อนะ ตลาดหลักทรัพย์ห้องสมุดมารวย เชิญผมไปไลฟ์นู่นนี่นั่น Mission to the Moon อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ มีรายการ Already ก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปรีวิวอย่างเงี้ยมันส่งผลได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นทำครั้งเดียวใช้ได้มากกว่า หนึ่งครั้ง ลองคิดดูว่า Weekend Entrepreneur เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราทำแบบนี้ได้บ้าง อันที่ สอง แบ่งงานให้คนอื่นทำแทนบ้าง เราทำคนเดียวไม่ไหวหรอกอ่ะถ้าเป็น Weekend Entrepreneur เนี่ย บอกเฮ้ยทำขนมใหม่ๆทำคนเดียวหมดเลยทุกตั้งแต่หาซื้อทำทุกอย่างหมดเลย เหนื่อยดิ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าเราหยุดทำก็ไม่มีขนมขาย แต่ถ้าวันหนึ่งนะ กิจการเราเริ่มแบบติดลมคนเริ่มสั่งซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ ให้คนอื่นทำบ้างครับ จ้างเขามาบ้างครับ แต่แน่นอนเราอาจจะควบคุมคุณภาพอยู่ แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเขาทำเก่งประมาณเราหรือเก่งกว่าเราอีก ตอนนั้นเราไม่ต้องทำขายเองละ มีคนทำให้เราเสร็จนะครับเขาเรียก Other People Resource โอ พี อาร์ นะครับ ใช้ทรัพยากรคนอื่น ลองดูนะครับ ผมถึงบอกว่า Entrepreneur มันมี P A L M S ตัวนี้คือตัว S นะ Scalability ก็คือการขยายใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวเรา อ่ะมาถึงเรื่องอีกเรื่องครับ หลักการออมเพื่อสร้างความมั่งคั่ง เขาบอกหากต้องการมั่งคั่งเราต้องออมให้ได้อย่างน้อย หนึ่งใน สิบ ส่วนของทรัพย์สินที่หามาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เก็บออมเป็นประจำนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของรายรับ เขาบอกว่า ถ้าเราต้องการความมั่งคั่งต้องทำแบบนี้นะครับ Weekend Entrepreneur ได้เงินมาลองเก็บไว้ฮะ อาจจะเก็บไม่หมดเพราะว่าเราต้องไปใช้จ่ายต้องไปทำอะไรต่อ แต่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวเราจะมีเงินออมมากขึ้นเรื่อยๆ สอง ทำการออมให้เป็นอัตโนมัติ เขาบอกเงินที่เรามองไม่เห็นคือเงินที่เราไม่มีโอกาสได้ใช้ ถ้าบอกว่าได้เงินเดือนมาได้รายได้มาแล้วเดี๋ยวจ่ายไปเท่าไหร่เหลือเท่าเหลือจะออมเราจะไม่เหลือเพราะเราจะจ่ายหมดอ่ะมีเงินเท่าไหร่ก็จ่ายหมด แต่ถ้าได้เงินมาหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชีเลย แล้วเอาเป็นบัญชีที่เราไม่ต้องมีสมุดก็ได้นะ ให้มันเบิกยากๆอ่ะไม่ต้องมีแอปในมือถือ อัตโนมัติ เดี๋ยวเราก็จ่ายเราก็ค่าใช้จ่ายเราก็พอแต่เรามีออม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกครั้ง นะครับ ก็ ออมอัตโนมัติทำได้ก็ดีนะ อันที่สามง่ายๆครับลงมือทำเดี๋ยวนี้ครับ เอาไว้ว่าจะออมคือไม่ออมจำไว้นะครับว่าจะทำคือไม่ทำนะครับ เพราะนั้นลงมือทำเดี๋ยวนี้นะ อ่ามาถึงอีกบทครับ สมดุลแห่งใจเขาบอกเมื่อเราทุ่มเทและอุทิศกับสิ่งที่เราทำมากพอสัญญาณหนึ่งที่จะบอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นใช่เราหรือไม่คือความรู้สึกของเราเอง คือบางคนบอกทำแล้วไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า Weekend Entrepreneur ทำแล้วไม่รู้ใช่เปล่าดูความรู้สึกครับ พูดพูดได้ยากนะใช่มันคือใช่อ่ะ พอดแคสต์นี่ใช่สำหรับผมไหมตอบได้เลยว่าใช่ รู้ได้ไง ไม่รู้ดิ ก็ทำแล้วสนุกอ่ะ คือตอนนี้ก็นั่งทำอยู่ ผมไม่รู้จะทำทำไมนะ ไม่มีจะเรียกว่าเอาตรงๆนะ อันนี้อันนี้พอดแคสต์ผมก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนะ ถามว่าไม่เป็นศูนย์เลยไหมก็ไม่ถึงกับเป็นศูนย์นะ เพราะว่ามันมีช่องทางอย่าง YouTube มันก็มีค่าโฆษณามาบ้าง ก็เอาเป็นว่ามันไม่ได้เยอะอ่ะเอาแค่ว่ามันเอาพอจะจ่ายไอ้ค่าแพลตฟอร์มที่ผมจ่ายไปอ่ะไอ้ค่า Podbean SoundCloud ที่ต้องไปเช่า host เขาเขาพูดเนี่ยแหละนะครับ Blockdit ก็มีบ้างนะครับ คนฟังผ่านผ่าน Blockdit เนี่ยพอมันฟังเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็จะมีดาว ที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะ ผมก็ไม่ได้รับโฆษณาโฆษณาอะไรนักมากมาย ยกเว้นว่ารายได้ทางอ้อม เช่น ผมออกหนังสือแล้วผมมาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์มีส่วนไหมมีนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ได้ยินผมพูดก็ไปซื้อหนังสือกรุณาติดตามผมอะไรเงี้ยก็ก็จะมีรายได้แบบนั้นเข้ามานะครับ แต่สุดท้ายนะผมว่าใช่คือใช่อ่ะคือคือคือคงไม่มีคนตอบได้นะครับ ว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ ถัดไปคือ wealth mentality ครับ ก็เป็นความคิดที่จะสร้างความมั่งคั่งนะเขาบอกว่าความกลัวไม่ใช่ต้นเหตุ ความกลัวเป็นผลลัพธ์ของความคิดของเรา คือถ้าเราไม่เชื่อในตัวเองเราเอาแต่กลัวเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำนะเขาบอกว่าอย่างแรกคือคุณเชื่อในตัวเองหรือเปล่าว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงินได้ ถ้าไม่เชื่อคือจบนะครับ ถ้าเราเชื่อเดี๋ยวเราจะจะทำต่อนะครับคำถามที่ สอง คือคุณเอาอะไรมาเชื่อว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงินได้ คือพูดง่ายๆว่าเชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะ คุณทำอะไรบ้างนะ คุณเอาอะไรมาเชื่อ อยู่เฉยๆบอกเชื่อมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมนะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายอยู่บนหินผาวิธีการอยู่บนพื้นทราย แปลว่าอะไรรู้ป่ะ แปลว่ามีเป้าหมายเนี่ยมันต้อง fix ไว้ เราอยากมีอิสรภาพทางการเงิน fix ไว้ แต่วิธีการเนี่ยอยู่บนพื้นทรายคือวิธีนี้ทำไม่ work ก็เปลี่ยนครับ ขายของแบบนี้ขายไม่ได้ก็เปลี่ยนครับ ใช้วิธีใหม่ๆบ้างนะครับเขาบอกว่า focus follow one course until success ถ้ามั่นใจกับทางที่เลือกก็เลิกคิดกลับไปกลับมานะครับ ก็ลองใช้ความพยายามในการพิจารณาดูดีๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้คงประมาณนี้นะครับ เส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงนะครับ น่าจะเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งอยากฝากไว้ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ The Money Coach คุณจักรพงษ์เมษพันธ์หรือโค้ชหนุ่มนะครับ เขียนได้ดีมาก แล้วก็ผมก็เอามารีวิวยังไม่จบนะ เดี๋ยวเอามารีวิวในสัปดาห์ถัดไปด้วย ในรายการ Weekend Entrepreneur นี่แหละครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.